สวัสดีครับมื้อนี้อีสานบ้านบะฮีพามาเบิ่งน้ำท่วมบ้านบะฮีเด้อพี่น้องเด้อ
6 ปีนะครับ
น้ำท่วมฝนตก เป็นคลองเลย เดี๋ยว ลุงโยนจะให้เบิ่งได้นี่แหละ
นี่แหละพวกกรุงเทพครับไปหอด
ครับพี่น้องเบิ่ง คลองน้ำ คลองบ้านบะฮีนะครับถนนเป็นคลองเลยครับ ถนนเป็นคลองเลย ครับเบิ่งน้ำท่วมครับโอ้ว่ายน้ำเลยครับ คนบ้านบะฮีที่ไปทงไปทาต้องว่ายน้ำออกไปนะครับพี่น้อง โอ้ น้ำท่วมครับ โอ้ คลอง ไอ้ ถนนเป็นคลองครับพี่น้อง
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยแล้ว
อีสานบ้านพี่มื้อนี้เอาไม้เบิ้ง คลิปเด็ดๆครับพี่น้องน้ำท่วมฝนตกหนักอย่างแห้งเลย
ถนนบาฮี
โอ้โอ้โอ้น้ำพัดน้ำพัด น้ำพัด ไปแล้วไปแล้วไปแล้วน้ำพัด โอ้โอ้โอ้เอามากองไว้กองไว้ โอ้ ตั้งที่ไหนพี่น้องมาเบิ้งมาเบิ้ง วัยรุ่นมาเบิ้งผู้ใหญ่รุ่น บ่าวปุ้ยมาเบิ้ง อีสานบ้านบะฮีน้ำท่วม น้ำท่วมอย่างแห้งเลย เบิ้งพี่น้องเบิ้งเบิ้งโอ้น้ำคักอีหลีวะ ลุงโยนพามาเบิ้งน้ำท่วม อีสานบ้านบะฮีมื้อนี้ ฝนตกอย่างหนักเลยพี่น้อง เบิ้งพี่น้องเป็นทะเลเลยถนน โอ้ เป็นทะเลเลย ครับมีแต่น้ำครับพี่น้อง สุดสายตาเลย โอ้ น้ำท่วมบ้านบะฮีแล้ว คักคักคัก ฝนคักอีหลีเลย ครับพี่น้องมื้อนี้ก็ คลิปนี้เอาสั้นๆครับให้พี่น้องได้เบิ่งว่าฝนตกอย่างแห้งเลยบ้านนี้น้ำท่วม อีสานบ้านบะฮีมื้อนี้ก็ ขอจบคลิปตอนนี้ครับพบกันคลิปหน้าด้วยครับพี่น้อง สวัสดีครับ